สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่จักรวาลยามค่ำคืนอีกครั้ง ในทุกๆเรื่องราวย่อมมีจุดเริ่มต้น เรื่องราวของชีวิตคุณ เรื่องราวของโลกใบนี้ เรื่องราวของดวงดาว ทุกสิ่งล้วนมีที่มา ในค่ำคืนนี้เราจะเดินทางย้อนกลับไปไกลที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เราจะย้อนผ่านยุคของไดโนเสาร์ ย้อนผ่านกำเนิดของโลก ย้อนผ่านแสงของดาวฤกษ์ เราจะเดินทางกลับไปสู่ช่วงเวลา ก่อนที่เวลาอย่างที่เรารู้จักจะเริ่มต้นขึ้น สู่เสี้ยววินาทีแรกที่ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ทั้งอวกาศ เวลา สสาร และพลังงาน ถูกอัดแน่นอยู่ในจุดที่เล็กกว่าอะตอม ร้อนกว่าใจกลางของดาวฤกษ์นับล้านเท่า คืนนี้เราจะไปรับฟังเรื่องราวของ Big Bang The Big Bang มันไม่ใช่การระเบิดในความหมายที่เราคุ้นเคย แต่คือการคลี่คลายครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาล จากจุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย สู่ความซับซ้อนและงดงามที่เราเห็นอยู่รอบตัวในทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวต้นกำเนิดของเราทุกคน เรื่องราวที่ถูกจารึกไว้ในแสงดาวที่เก่าแก่ที่สุด และในอนุภาคทุกชิ้นที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรา ขอเชิญคุณร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับผม สู่จุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง ลองจินตนาการถึงจักรวาลเมื่อ หมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน ณ เวลาศูนย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็น กาแล็กซี่นับแสนล้านแห่ง ถูกบีบอัดอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า Singularity จุดที่ความหนาแน่นและอุณหภูมิเป็นอนันต์ และกฎฟิสิกส์ทั้งหมดของเราใช้การไม่ได้ แล้ววินาทีต่อมา จักรวาลก็ได้เริ่มขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่สั้นกว่าการกระพริบตาหลายล้านเท่า จักรวาลได้ขยายขนาดจากเล็กกว่าโปรตอนไปใหญ่เกือบเท่าลูกส้ม เราเรียกช่วงเวลานี้ว่า ยุคแห่งการพองตัว การขยายตัวอย่างฉับพลันนี้เอง ที่ทำให้จักรวาลในปัจจุบันมีความราบเรียบและมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร หลังจากยุคแห่งการพองตัวสิ้นสุดลง จักรวาลก็เต็มไปด้วยซุปที่ร้อนระอุของอนุภาคมูลฐาน ที่นี่ไม่มีอะตอม ไม่มีโปรตอนหรือนิวตรอน มีเพียงอนุภาคควาร์ก กลูออน อิเล็กตรอน และอนุภาคอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นและสลายไปในเวลาอันสั้น มันคือสภาวะที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยพลังงานอย่างที่สุด เมื่อจักรวาลขยายตัวและเย็นลง เพียงแค่หนึ่งในล้านของวินาทีแรก อนุภาคควาร์กก็เริ่มจับตัวกัน กลายเป็นโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของนิวเคลียสอะตอมที่เราคุ้นเคย แต่จักรวาลก็ยังคงร้อนเกินไป ที่นิวเคลียสเหล่านี้จะจับตัวกับอิเล็กตรอนเพื่อสร้างเป็นอะตอมที่สมบูรณ์ได้ อิเล็กตรอนยังคงวิ่งพล่านไปทั่ว กระเจิงแสงโฟตอนไปทุกทิศทุกทาง ทำให้จักรวาลในยุคนั้นเป็นเหมือนหมอกทึบแสงที่ร้อนระอุ และในหมอกแห่งการสร้างสรรค์นี้เอง ที่การต่อสู้ระหว่างสสารและปฏิสารได้เกิดขึ้น ในตอนเริ่มต้น จักรวาลได้สร้างสสารและปฏิสารขึ้นมาในปริมาณที่เกือบจะเท่ากันพอดี และเมื่อทั้งสองพบกัน มันจะทำลายล้างซึ่งกันและกันกลายเป็นพลังงาน แต่โชคดีอย่างเหลือเชื่อที่มีความไม่สมดุลเล็กน้อยเกิดขึ้นทำให้มีสสารหลงเหลืออยู่มากกว่าปฏิสารเพียงเล็กน้อย แค่ประมาณหนึ่งในพันล้านส่วนเท่านั้น และเศษเสี้ยวเล็กๆที่รอดชีวิตมาได้นี้เอง คือสสารทั้งหมดที่ประกอบขึ้นเป็นจักรวาลในปัจจุบัน คือดวงดาว คือโลก และคือตัวเรา เราทุกคนคือผู้รอดชีวิตจากการทำลายล้างครั้งใหญ่ในวินาทีแรกของจักรวาล เวลาได้ผ่านไป จากวินาทีแรก กลายเป็นนาที และกลายเป็นหลายแสนปี จักรวาลยังคงขยายตัวและเย็นลงอย่างต่อเนื่อง และแล้วเมื่อจักรวาลมีอายุได้ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปี อุณหภูมิก็ได้ลดลงมาถึงจุดที่เหมาะสม จุดที่อิเล็กตรอนที่เคยวิ่งพล่านไปทั่ว สามารถถูกจับโดยนิวเคลียสของโปรตอนและนิวตรอนได้ อะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าชุดแรกของจักรวาลได้ถือกำเนิดขึ้น ส่วนใหญ่คืออะตอมของไฮโดรเจนและฮีเลียม เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของจักรวาลไปตลอดกาล เพราะเมื่ออิเล็กตรอนถูกจับเข้าไปในอะตอมแล้ว มันก็ได้ไม่ขวางทางวิ่งของแสงโฟตอนอีกต่อไป ทันใดนั้นเอง หมอกที่เคยทึบแสงก็ได้จางหายไป และจักรวาลก็กลายเป็นโปร่งใสเป็นครั้งแรก แสงโฟตอนที่เคยถูกกักขังไว้ ก็ได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ และเริ่มการเดินทางผ่านอวกาศอันว่างเปล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แสงแรกแห่งจักรวาลนี้ยังคงเดินทางอยู่รอบตัวเราจนถึงทุกวันนี้ แต่เนื่องจากการขยายตัวของจักรวาลตลอด สิบสามพันแปดร้อย ล้านปีที่ผ่านมา แสงที่เคยร้อนแรงนี้ได้ถูกยืดความยาวคลื่นออกไป จนกลายเป็นคลื่นไมโครเวฟที่เย็นเฉียบ และนี่ก็คือ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background ที่เราเคยพูดถึง มันคือแสงสะท้อนจางๆ จากกำแพงไฟแห่งบิกแบง คือภาพถ่ายใบแรกของจักรวาลทารก ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีเกี่ยวกับจุดกำเนิดของเรา ภาพถ่ายใบนี้ไม่ได้ราบเรียบสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเล็กน้อยมากๆ เป็นเหมือนริ้วคลื่นจางๆ ในทะเลแห่งแสง และริ้วคลื่นเล็กๆ เหล่านี้เอง คือเมล็ดพันธุ์แห่งการสร้างสรรค์ คือบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงกว่าบริเวณอื่นเพียงเล็กน้อย ซึ่งในเวลาต่อมา แรงโน้มถ่วงจะเริ่มทำงานกับมัน และดึงดูดสสารให้มารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่แสงแรกถูกปลดปล่อยออกมา จักรวาลก็ได้เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า ยุคมืดแห่งจักรวาล Cosmic Dark Ages แม้จักรวาลจะโปร่งใส แต่ก็ยังไม่มีดาวฤกษ์ดวงใดถือกำเนิดขึ้นมาส่องสว่าง มีเพียงแค่ก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่เย็นและมืดล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและเงียบสงบที่กินเวลาหลายร้อยล้านปี แต่ในความมืดและความเงียบนั้น แรงโน้มถ่วงกำลังทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน มันค่อยๆดึงก๊าซในบริเวณที่หนาแน่นกว่าให้มารวมตัวกันมากขึ้น ก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อจักรวาลมีอายุได้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านปี ในใจกลางของกลุ่มก๊าซที่หนาแน่นที่สุด แรงกดดันและอุณหภูมิก็ได้สูงขึ้นจนถึงจุดวิกฤต จุดที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันสามารถเริ่มต้นขึ้นได้ และแล้วการรอคอยอันยาวนานก็ได้สิ้นสุดลง แสงสว่างดวงแรกนับตั้งแต่บิ๊กแบงก็ได้ถือกำเนิดขึ้น มันคือแสงจากดาวฤกษ์ดวงแรก ดาวฤกษ์รุ่นบุกเบิกเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายร้อยเท่า ส่องสว่างเจิดจ้าและมีอายุขัยที่สั้นมาก เมื่อพวกมันจบชีวิตลงด้วยการระเบิดซูเปอร์โนวา มันก็ได้สาดกระจายธาตุหนักต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นในใจกลางของมันออกไปในอวกาศเป็นครั้งแรก ธาตุเหล่านี้ได้กลายเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างดาวฤกษ์รุ่นต่อๆไป และในท้ายที่สุดก็ได้เป็นวัตถุดิบสำหรับดาวเคราะห์และชีวิต ยุคมืดได้สิ้นสุดลง และรุ่งอรุณแห่งจักรวาล Cosmic Dawn ก็ได้เริ่มต้นขึ้น กลุ่มก้อนของดาวฤกษ์และก๊าซได้เริ่มรวมตัวกันเป็นกาแล็กซี่แห่งแรก และจากนั้นเรื่องราวของจักรวาลอย่างที่เราคุ้นเคย เรื่องราวของกาแล็กซี่ ดวงดาวและดาวเคราะห์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น การเดินทางของเราในค่ำคืนนี้ ได้พาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น สู่ช่วงเวลาที่เรียบง่ายและร้อนระอุ ก่อนที่ความซับซ้อนและความงดงามทั้งหมดจะถือกำเนิดขึ้น เรื่องราวของ Big Bang คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน อะตอมไฮโดรเจนในหยดน้ำคืออะตอมที่ถือกำเนิดขึ้นใน สาม นาทีแรกของจักรวาล ธาตุคาร์บอนในร่างกายของคุณ ถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์ดวงแรก ๆ ที่ระเบิดไปเมื่อนานมาแล้ว เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณกำลังมองดูประวัติศาสตร์ของจักรวาลที่กำลังคลี่คลาย และเมื่อคุณมองเข้าไปในกระจก คุณกำลังมองดูผลลัพธ์ของการเดินทางอันยาวนาน หมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีนั้น จากซุปควาร์กที่ร้อนระอุ สู่สติปัญญาที่สามารถครุ่นคิดถึงการมีอยู่ของตัวเองได้ เราไม่ใช่เพียงแค่ผู้อาศัยอยู่ในจักรวาล แต่เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ได้ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะได้ชื่นชม ตั้งคำถาม และทำความเข้าใจในเรื่องราวต้นกำเนิดของตัวเอง ขอให้เรื่องราวนี้ช่วยกล่อมให้คุณหลับไหล ไปพร้อมกับความรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง และตระหนักว่าคุณคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ที่สุด ราตรีสวัสดิ์ครับ และขอให้คุณฝันถึงจุดเริ่มต้น